ซ้อนุชทนไม่ไหว ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้ แบบใดนั้นก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มื้อนี้เป็นที่ทราบกันกับหลายๆผู้หลายๆคนเนาะครับเนาะ ผู้ใดได้ติดตามข่าวสารทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าช่อง YouTube ที่อยู่ในเครือข่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นได้ออกมาประกาศว่าวันนี้เหล่าดารานักแสดงสิมาพบปะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำด้านหน้าโรงหนัง ที่ห้างเซ็นทรัลอุดรธานี ณ ขณะนี้ครับ หลายผู้หลายคนครับนี่ เข้าไปจับจอง เพื่อจะมาดู มาเบิงมาแยงหนังคายอ้อ แล้วก็เตรียมมาพบกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตัวเป็นๆ หลายผู้หลายคนมีความคาดหวังไว้จังซั่นครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับไทสีเกดเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ กลางเว็นเลยอยากสิไปพี่น้อง แต่ติดการติดงานเลยไปบ่ได้นี่ล่ะ เสียดาย หันมาเว้าครับ เรื่องซ้อนุช อดบ่ล้นทนบ่ไหวครับ เมื่อได้เห็นลูกสาว ลูกสาวนี่แต่งโตงาม แต่งโตสวย อดบ่ได้ที่สิถ่ายรูปนำกับลูกสาวคนใหญ่ พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้จังซี่ครับพี่น้อง รูปคู่แม่ลูก รัว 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 รัวจ้า สำหรับซ้อนุชกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ถือว่าบุญนำพาวาสนานำส่ง บุญนำจองกัน นำมาพบมาพ้อกัน ตั้งแต่แรกเริ่มเห็นหน้าตากัน เปิดเผยความรู้สึก เมื่อได้เอาหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในชายคาครอบครัวนามวงศา ซ้อนุชเปิดเผยในตอนแรกเริ่ม ได้เว้าไปหลาย EP ก่อนหน้านี้ครับ ปรารถนาอยากได้ลูกสาวสามเนาะ นอกนั้นจะเอาลูกชายให้บอสโจ บอสโจอยากได้ลูกชาย ซ้อนุชอยากได้ลูกสาว ดังนั้น ณ ปัจจุบันมาครบบริบูรณ์ บ่ว่าเป็นลูกสาว บ่ว่าเป็นลูกชาย ได้ทั้งเทพธิดา ได้ทั้งเทพบุตร มาอยู่ในอ้อมกอดชายคาตระกูลนามวงศา มาอยู่ในชายคาองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ เพราะตั้งแต่ได้เทพธิดามา สิ่งที่ขาดหายของซ้อนุชก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านั้นครับ ได้รับข่าวร้ายเมื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แม่นบ่ครับ หลอกเอาเงินไป เมื่อได้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามาครับ เทพธิดาเข้ามาก่อน มาเสริม มาสร้าง มาตบ มาแต่ง ให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีชื่อเสียงขึ้นมา มีชื่อเสียง มีทรัพย์สิน เงินทองไหลมาเทมา เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานหลั่งไหลกันเข้ามาจับจองคิวงาน จนได้เปิดหมอลำขึ้นอีกหนึ่งวง นั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ และก็ได้ให้กำเนิดเทพบุตรสุดที่รัก น้องชายหล่าสุด น้องคนสุดท้อง นั่นคือน้องยูทูบออกมา เฮ็ดให้แฟนคลับ FC นี่ชื่นชอบชื่นชม และก็นำพาซึ่งความโชคดีมาตั้งแต่แรกเริ่ม เช่นเดียวกันกับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เมื่อเข้ามาในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซ้อนุชก็ให้ความฮัก ให้ความแพง ให้ความเอ็นดู ประดุจสายเลือดที่ออกจากครรภ์ บอสโจก็ได้เว้าก่อนหน้านั้นครับ เอาหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ไปฝากกับแม่น้อยไว้ ณ ปัจจุบันมาพบมาพ้อกัน ไผสิคิดว่าอัธยาศัย หรือว่านิสัยใจคอนี่คล้ายคลึงกัน เล่นโปงโลงเปงเลง คำเว้าคำจากะโปงโลงปองลางคือกัน ถอดแบบมาส่ำกับสายเลือดเดียวกัน หรือว่า DNA เดียวกันนั่นเอง เมื่อได้เข้ามาอยู่ในชายคาองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้ามาสืบทอดทายาท สืบสานในนามตระกูลนามวงศา หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง เมื่อได้เข้ามาครับ บอสโจตบปากรับคำ ปลุกปั้นตกแต่ง ขัดสีฉวีวรรณว่าซั่นเถาะ เอามาตบ เอามาแต่ง เอามาแปลง จนหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งได้มี ณ ปัจจุบัน จากดิน จากฟ้าสู่ดิน จากดินสู่ดาว ดาวจรัสฟ้า ณ ปัจจุบัน ชื่อเสียงเกริกก้อง ชื่อเสียงขจรกระจาย ณ ปัจจุบันไม่มีใครครับในวงการบันเทิงนี่ จะไม่รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในนามอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ สาวน้อยนี่ดังมาแต่โดนแล้ว แต่มาพีค ณ ปัจจุบันนี่ครับ เพราะหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนำพาองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง กลับมามีชื่อเสียงขจรกระจายไปไกลกว่าเดิม จากที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ณ ปัจจุบันครับ ไม่มีใครจะไม่รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพง คายอ้อทุกโรงภาพยนตร์ ณ ปัจจุบันนี้ครับ ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคายอ้อ ผู้ใดยังบ่ได้ฮู้จัก อยากฮู้ อยากเห็น อยากเบิ่ง ทุกดูเวลาไหน ตอนไหน ช่วงไหน แล้วแต่เราสะดวก ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ที่ได้เข้ามาเบิ่งมาแยงช่องไทสีเกด ชาแนล พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม